ลำดับที่สามสิบสามผู้ประหารตัณหา พระพุทธภาษิต โยทะตันหังปะหันตวานะ อนาคาโรปริบเช ตัณหาภวะปริขีนังตมหังบรูมิบรามนัง แปลความว่า ผู้ใดในโลกนี้ประหารตัณหาได้แล้วบวชไม่มีเรือน เราเรียกบุคคลผู้นั้นผู้สิ้นตัณหาและภพแล้วว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ ตัณหาคือความทยานอยากความดิ้นรนแส่ไปในอารมณ์ต่างๆตัณหาอันออกรับอารมณ์ท่านเรียกว่า วิสัตติกาตัณหา ส่วนตัณหาอันเป็นอนุสัยเป็นมูลแห่งวัตตะ ท่านเรียกว่าวัตตะมูลกาตัณหา ตัณหานั้นมีสามประเภท หนึ่ง กามตัณหาทยานอยากในกาม สอง ภวตัณหาความติดใจในความสุขจากรูปฌาน สาม วิภวตัณหาความติดใจความสุขอันเกิดจากอรูปฌาน ตัณหานำไปสู่ภพ คือเมื่อมีตัณหาก็ต้องมีภพ เพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าภวะเนติ แปลว่านำไปสู่ภพ สู่ภพน้อยภพใหญ่ดีบ้างเลวบ้างตามอำนาจแห่งตัณหาและกรรม บุคคลผู้ออกบวชประพฤติตนเป็นอนาคาริกมุนีประหารตัณหาได้ สิ้นตัณหาและสิ้นภพแล้วพระตถาคตตรัสเรียกบุคคลเช่นนั้นว่าเป็นพราหมณ์ พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ณ พระเวฬุวันกรุงราชคฤห์ ทรงปรารภพระโชติกะเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องชฎิลเถระและโชติกะเถระ พระเถระทั้งสองนี้เมื่อเป็นฆราวาสเป็นเศรษฐีใหญ่ในเมืองราชคฤห์ เพราะบุญที่ได้ทำไว้ในชาติก่อนๆชฎิลเศรษฐีมีมีภูเขาทองสูงประมาณแปดสิบศอกเกิดขึ้นเองที่หลังบ้าน ต้องการทองวันไหนก็เอาจอบไปขุดมาใช้สอยตามประสงค์ สุวรรณบรรพตที่ขุดแล้วก็ก็กลับเต็มตามเดิม ต่อมาได้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาต้องการบวช จึงแบ่งทรัพย์สมบัติออกเป็นสามส่วนให้แก่บุตรสามคน บวชแล้วไม่นานได้สำเร็จอรหัตผล วันหนึ่งพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ไปรับภิกษา ที่บ้านของบุตรแห่งพระชฎิลเถระ ภิกษุทั้งหลายถามพระชฎิลว่า ท่านยังมีตัณหาในสุวรรณบรรพตและในบุตรหรือไม่ ท่านตอบว่าไม่มี ภิกษุทั้งหลายจึงหาว่าท่านพูดไม่จริง อวดมากอวดผล แล้วกราบทูลให้พระศาสดาทรงทราบ แต่พระศาสดาตรัสรับรองว่า ท่านพระชฎิล ไม่มีตัณหาในทรัพย์สมบัติ และบุตรภรรยาแล้วจริง ส่วนท่านโชติกะเศรษฐีนั้น มีปราสาทเจ็ดชั้นทำด้วยแก้วเจ็ดประการ มีกำแพงเจ็ดชั้น ประตูเจ็ดประตู มีขุมทรัพย์สี่ขุมขึ้นตามมุมปราสาท ในราตรีไม่ต้องจุดประทีปใช้แสงแก้วมณีแทน แก้วมณีนี้สำเร็จด้วยบุญญาฤทธิ์ พระเจ้าอชาตศัตรูมีพระราชประสงค์จะยึดเอาทรัพย์สมบัติของเศรษฐีมาเป็นของพระองค์ จึงยกพลไปได้ทอดพระเนตรเห็นเงาแห่งพลนิกายของพระองค์เอง อันปรากฏที่กำแพงแก้ว ก็ตกพระทัย คิดว่าเศรษฐีรู้ตัวแล้วเตรียมกำลังไว้ต่อสู้จึงเสด็จกลับ แวะเข้าไปวิหารเวฬุวัน พบเศรษฐีเฝ้าพระศาสดาอยู่ เศรษฐีทราบความประสงค์ของพระราชาแล้วทูลว่า อะไรก็ตามของตนที่ไม่อนุญาตใครจะเอาไปไม่ได้ พระเจ้าอาชาติศัตรูไม่ทรงเชื่อ เศรษฐีจึงให้ลองถอดแหวนจากนิ้วของตนดูก็ปรากฏว่าถอดไม่ออก แต่พอเศรษฐีอนุญาตเท่านั้น แหวนก็ร่วงลงมาเอง เศรษฐีสังเกตเห็นอาการของพระราชาอันมึนเมาอยู่ด้วยกิเลสตัณหาจึงเกิดสังเวชสลดใจ สละสมบัติทูลขออุปสมบทกับพระทศพล ครั้นบวชแล้วไม่นานก็บรรลุพระอรหัตผล สมบัติทั้งปวงอันตรธานไปสิ้น วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายถามท่านว่า ท่านยังมีตัณหาอะไรในสมบัติอยู่หรือไม่ ท่านตอบว่าไม่มีแล้ว ภิกษุทั้งหลายไม่เชื่อหาว่าท่านพูดอวดมรรคอวดผล จึงทูลความนั้นแด่พระศาสดา แต่พระพุทธองค์ทรงรับรองว่าเป็นความจริง และตรัสพระคาถาว่า โยทะตันหั่งปะหันตวานะเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น